สวัสดีครับ
สวัสดีครับตู้เซฟนะครับ
เจฟครับผม
วันนี้นะครับเราสองคนเนี่ยก็จะมาโชว์วิธีการเซตผมนะครับ โดยที่เราเนี่ยจะเซตผมเพื่อไปทำอะไร ถูกต้องนะครับ
ออกงาน
เดี๋ยวยังไงไปดูกันดีกว่าครับ
ให้เจฟเป็นคนเซ็ตผมให้ตู้เซฟก่อน ให้ตู้เซฟเนี่ยทำผมเปียกให้หมาดๆก่อนนะครับ แล้วเราจะใช้ไดร์เป่าผมของ LESASHA LUXE ION Plus Bio Ceramic Hair Dryer นะครับ ข้อดีของไดร์เป่าผมตัวนี้นะครับทำให้ผมเนี่ยแห้งไวไม่ทำร้ายผม และไม่ต้องใช้ความร้อนสูงจนเกินไปนะครับ ด้วยเทคโนโลยีของ Bio Ceramic นะครับตะแกรงความร้อนทำจากหิน Bio Ceramic เนี่ยคุณสมบัติคือเปลี่ยนความร้อนเป็นคลื่นฟาอินฟราเรดครับแทรกซึมเข้าสู่แกนผม ช่วยให้ผมเนี่ยแห้งไวแต่คงความชุ่มชื้น ไม่ทำลายเส้นผม และไม่ต้องใช้ความร้อนสูงทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องผมเสียเลยครับเจ๊ก็จะมาเริ่มเซ็ตผมให้ตู้เซฟกันเลยนะครับ มีหัวเป่ากระจายลมและหัวเป่าปากแบนนะครับ หัวเป่ากระจายลมใช้สำหรับผมหยิกและผมดัดลอนนะครับสำหรับวันนี้เจ๊จะมาใช้หัวเป่าปากแบนในการเซ็ตผมตู้เซฟกันนะครับผมไดร์เป่าผมนะครับมีถึง 3 ระดับด้วยกันมีลมอุ่นลมร้อนและลมเย็นนะครับวันนี้เจ๊จะใช้ลมร้อนเซ็ตผมให้ตู้เซฟนะครับโดยผมที่เจ๊จะทำนะครับก็คือการยกโคนผมให้ตู้เซฟก่อนนะครับให้โคนผมเนี่ยมันตั้งนะครับ หลังจากที่ไดร์เป่าผมเสร็จนะครับเราจะมาจัดทรงผมให้ตู้เซฟนะครับโดยใช้แว็กนะครับแตะที่มือเบาๆยกโคนให้ทรงผมของตู้เซฟตั้งขึ้นนะครับให้ผมเนี่ยไม่ดูฟีบจนเกินไปนะครับผมแต่ถ้าอยากให้ทรงผมของเรานะครับอยู่นานขึ้นให้ใช้ fixing spray นะครับเซตผม แค่นี้นะครับก็เสร็จสำหรับทรงผมพร้อมออกงานฝีมือของเจฟนะครับขอถามความรู้สึกหนะครับผม
ก็ลุ้นนิดหน่อยตอนแรกแต่ว่าออกมาก็
ก็โอเคนะครับผมใช่
ใช้ได้ โอเคต่อไปนะครับก็เป็นตาเซฟนะครับเอาคืนเจฟนะครับขั้นตอนแรกเหมือนกันเลยนะฮะก็คือทำให้ผมของเจฟเนี่ยแห้งก่อนหมายถึงว่าเปียกๆหมาดๆนิดนึงแล้วอุปกรณ์นะครับที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับก็คือ LESASHA Lux Styling Brush นะครับเป็นตัวที่สามารถเป่าผมและจัดแต่งทรงผมได้ในตัวเดียวกันเลย สะดวกใช้งานง่ายแค่ twist ข้อมือเท่านั้นครับผม LESASHA Lux Hybrid Styling Brush นะครับเป็นอุปกรณ์จัดแต่งเพื่อการเป่าผมและหวีผมตรงในขั้นตอนเดียว ช่วยให้ผมตรงสวยง่ายๆ แบบไม่ทำลายเส้นผมด้วยนวัตกรรมอินฟราเรด
ที่จะช่วยให้จัดแต่งทรงผมได้อย่างรวดเร็ว โดยเส้นผมไม่สูญเสียความชุ่มชื้น
นวัตกรรม Tourmaline and Argan Oil Infusion ปกป้องเส้นผมจากความร้อนส่วนเกิน ช่วยให้ผมเงางาม ตัวนี้นะครับก็มีนวัตกรรม Ionic Function มากกว่า 20 ล้านตัวนะครับ ช่วยลดไฟฟ้าสถิตทำให้ผมไม่ชี้ฟูครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มเซ็ตผมกันดีกว่าฮะ เจ้าหวีตัวนี้นะครับมีทั้งหมด 3 โหมดด้วยกันนะครับ แต่ว่าโหมดที่เซฟจะใช้ในวันนี้เป็นโหมดไฮบริดนั่นเองครับผม ก็ผมปกติของเจฟนะครับมันแสกข้างอยู่แล้วดังนั้น เวลาเราจะเซตเนี่ยก็จะเป็นทรงแสกข้างเหมือนกัน วิธีใช้ก็คือยกไปที่โคนผมอย่างนี้ครับแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็แค่ใช้แว็กซ์นะครับ จัดแต่งทรงผมนะฮะ แล้วก็ตามด้วย fixing spray นะครับ เท่านี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม เรียบร้อยครับ เสร็จกันไปแล้วนะครับสำหรับทรงผมของเราสองคน ก็ชอบทรงไหนเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์กันมานะฮะ
แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย